สามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยภรรยาเลี้ยงนกแก้วช่างพูดไว้ตัวหนึ่ง ภรรยารักนกแก้วตัวนี้เป็นชีวิตจิตใจ แต่สามีไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เนื่องจากมันพูดมากน่ารำคาญ วันหนึ่งภรรยามีธุระต้องไปค้างคืนต่างจังหวัด จึงทำการสั่งสามีให้ดูแลนกแก้วให้ดีๆ ตอนเธอไม่อยู่ ฝ่ายสามีก็รับปากจะดูแลให้เป็นมั่นเป็นเหมาะ เช้าวันรุ่งขึ้น สามีก็เข้าไปล้างหน้าแปรงฟันตามปกติ ขณะที่กำลังโกนหนวดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงนกแก้วร้องขึ้นว่า อาระวังมีดปาดหน้า ระวังมีดปาดหน้า ระวังมีดบาดหน้า ระวังมีดบาดหน้า ด้วยความรำคาญสามีจึงจับนกแก้วโยนไว้ในโถส้วมและปิดฝาเอาไว้ และโกนหนวดต่อไปอย่างสบายอารมณ์ กระทั่งโกนเสร็จก็ลืมปล่อยเจ้านกแก้วออกจากโถส้วม ฝ่ายภรรยากลับบ้านมาปวดฉี่เป็นยิ่งนัก ก็รีบพุ่งเข้าส้วมเปิดโถฉี่และนั่งลงในทันที ขณะกำลังฉี่ก็ได้ยินเสียงนกแก้วตัวโปรดร้องดังออกจากโถส้วมว่า สมน้ำหน้าเห็นไหมแผลเบ้อเร่อเลย สมน้ำหน้าเห็นไหมแผลเบ้อเร่อเลย <laughs> เป็นแผลใหญ่มากเลยอ่ะ สงสัยมีดโกนจะคมมาก <laughs> หันษา